สุ่ม ID Free Fire 9 บาทกับ 99 บาท ดูดีว่าอันไหนมันจะได้กว่ากัน เดี๋ยวผมสุ่ม 9 บาทไปก่อน โอ้โห ได้เกลือนะ เดี๋ยวผมจะลอง 99 บาทนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่ได้รหัสมาแล้วทุกคน ก็มาใน ID แล้วผมนี้มีปืน 7 ด้วยนั่นเองนะครับผมโคตรคุ้มอะครับท่านผู้ชม นุกเกอร์โซนนะครับผมมีระบบเติมเพชรแบบ UID ด้วยนะครับผม มีดีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับแจ็คนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire วันนี้นะผม Free Fire นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผม Booyah Pass ใหม่นั่นเองก็ Booyah Pass ใหม่นะผมก็จะเป็นคล้ายๆแบบของราศีนะผมปีนี้ก็จะเป็นเดือนนี้ก็จะเป็นของสิงโตนะ นะครับผู้ชมนี่ก็ดูเลยภาพแบบภาพโคตรสวยนะผู้ชมนี่ก็มีปืนนะครับผมผมก็จะเป็นพลาสมานะผมสิงไฮโซนะผมก็เป็นลายแบบคนรวยคนรวยนะผมเพราะมันอยู่ในโซนแบบเขาเรียกไงไฮโซนะแล้วก็มีพวกเนี่ยของฟรีก็จะเป็น skyboard นะครับผมแล้วก็ มี skin ปืนนะครับผมนี่ตามนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมก็ดู แล้วก็มีกรอบรูปราศีฟรีนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นของพรีเมียมก็จะมี skin รถทองนะผมให้นะครับผมแล้วก็ เนี่ยดูเลยของต่างๆนะเนาะ เนี่ยมีระเบิดด้วยนี่ ขออภัยนะผมถ้าได้ยินเสียงอื่นนะครับผมไม่เป็นไรตอนนี้คือผมอยู่บ้านเพื่อนนะครับ โอเคแล้วก็นี้ก็จะเป็น skyboard นะครับผมเป็น skyboard สิงโต นั่นเองนะครับผมจัดไปฮะ แล้วก็พอเราเวล50นะครับผมก็จะได้เป็น skin ของพลาสมาถาวรนะครับซึ่ง ไอ้ปืนเนี่ยครับไม่มีใครเล่นหรอกครับคือไม่รู้จะเพิ่มมาทำไมนะ แล้วมีพวกกล่อง skin แล้วก็เอาเวล60ก็จะได้เป็นเคียวนะครับผมเป็นเคียวสิงไฮโซ ก็เป็นแบบดาวคนรวยคนรวยนะผม ก็จะมีกระเป๋านะกระเป๋าเวล1ก็ประมาณนี้ เวล2เวล3นะครับผมคือเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็เวล70นะผมก็จะเป็นเสื้อสิงไฮโซนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะผมใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเนาะ โอเค แล้วก็มีพวกกล่องศพนะครับผมเป็นแบบสิงโตนะครับผม ก็คือเป็นราศีสิงห์นะผมก็ไม่รู้ราศีสิงห์หรืออะไรอ่ะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็น ice wall จะเป็น ice wall ของ Booyah Pass นี้ผมนี่เห็นปะเป็นแบบเป็นสิงห์เลยนะ โอเคแล้วก็เป็นสุดท้ายนะผมเป็นชุดนะผมชุดแพ็กสิงไฮโซชายนะ เห็นปะ นี่ดูหัวมันดินะผมเป็นหัวที่แบบว่า เท่ๆนะผมทรงอนิเมะแล้วก็แว่นตานะผมแล้วก็รองเท้ากางเกงแล้วก็เสื้อนะ โอเค ก็นะครับผมก็เลื่อนขั้นนะครับผมก็ถ้าเลื่อนเป็นพรีเมียมก็คือ400เพชรแล้วก็ ถ้าจะได้เวล50ทันทีนะผมก็900เพชรนั่นเอง แล้วก็มีให้สุ่มนะครับผม เป็นสุ่มแบบเขาเรียกไงเอาไป แลกเป็น Booyah Pass นะครับผมก็รุ่นเก่านะครับผมแล้วก็ไปแลก เอาไปแลกของแลกเนี่ยให้มันได้เป็นอันนี้ครับผม แล้วก็นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin อโลกนะครับผมเป็นแบบเป็ดน้ำแล้วก็ เป็นชุดของอะไรของเซนิสึก็ว่าไปนะผมจิ้งจอกต่างๆนานาแล้วก็ เขาเรียกไงซองข่วงแล้วก็ชุดอะไรไม่รู้นะผมนี่โคโหเซงเต็งกองนะครับผมแล้วก็โกลเด้นรอยัลเป็นของดาบพิฆาตอสูรนะครับผมแล้วก็ให้เรามาสุ่ม แล้วก็แองเจิลนะครับผมก็ตามนี้เลยนี่โกนะครับผมสุ่มไปเลย โอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับดีเป็นเดือนนี้นะผมก็ บูย่าพาร์ทเดือนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า มันไม่รู้สิครับแต่ว่าผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยสวยครับผมแล้วก็อาวุธมันก็ไม่ค่อยดีนะเนาะ จริงๆของบูย่าพาร์ทเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยนะผมอาวุธปืนอะไรก็ไม่ดีนะผมบาง skin ก็สวยบาง skin ก็ดูแบบแปลกๆเกินไปนะผมเหมือนเดือนนี้ก็ เป็นแบบราศีนะผมใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะผมก็ ใคร หมดอะไรยังไงก็ไหนก็เชิญคอมเมนต์นะผมก็ โอเคนะผมสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมแยกไปแล้วครับอย่าลืมนะผมเป็นเกอร์โซนนะครับผมมีบริการเติมเพชรนะครับผมโอเคไปแล้วครับ